ดาวน์โหลดมา
วันนี้พามาถอด roller ครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการถอดนะ เดี๋ยวถอดเอามาก่อน
ดาวน์โหลดยังไงวะ
ง่ายๆครับง่ายๆเดี๋ยวผมถอดนี่ก่อน บอกเดินระหว่างขากลอง
ฮะ
ขากลองไทย
ก็เดา
ลงคืน
ก็ไกล
นอนเรือที่เลยนี่ ลงคืน
Bluetooth mode.
เนี่ยเพิ่งเปิดนะ
ก็ดาวน์โหลดเหรอนี่วะโหลดอะไรวะ
เรียน
โปรดตรวจสอบว่าข้อมูลทางกฎหมายของคุณตรงกับการของมันต่างประเทศไทยที่รองรับได้แก่
ผิดกฎหมาย
คือ
เอ๊ะ อย่า
ถ้าพาลุ่มท่านตัว ตอนพังบัตรทองจรตัวเอง
เดี๋ยวมองอะไรบ้าง เธอมาพี่ชมเลย ตอนช้อนแม่ถือ
บัตรตัวร้อยอยู่หน้าทางจอเตา นั่งก็ตะบาน
เอาไปสะสมเลย
ยังไงมันก็ได้
ยังเมียนแต่ดังเราไอ้น่ะบานปึ้งปับเลย อยู่
แต่รายการเรื่องโผล่คือแบบ ที่เกิด
อัปเดตเอง
เดี๋ยว
อัปเดตทำไมอ่ะ
อันนี้มาที่บ้าน
มือข้าวไปเนี่ย ไปให้หมด ไอ้ข้าวบางโคตรปลอม อ่ะถอดมาแล้วครับ
ก็คลิปสั้น YouTube มีไงมุนบ้านมันดมเลย
เจ้าเอ้ยคลิปสั้นเนาะ ช็อปเนาะ ช็อตเนาะ
คนดู 2,400 ได้เงิน 1.70 บาท
ยะ อันตรายหรอวะ ขันมองมันปะเนาะของ
รายได้โดยประมาณ 1.7 บาท
เจ้ามาคลิปมั้ง
คลิปแค่
อันตรายหรอ
คลิปประมาณวิเอง29 วิเอง <laughs> เนี่ยคลิปนี้
คนดูเท่าไหร่
วินาทีน้ำแตกไอ้จบตัวทะลุ
1 หมื่นล้าน
2,400 ท้า
ปะน้อย คนดูเยอะใช่ไหม นี่ครับเรามาล็อกตัวนี้ ล็อกท้ายนะครับ2ตัว เดี๋ยวจะมีวิธีถอดครับ
เขาแบบไหนบอกผมด้วย
เป็นสูตร
มันมีสูตรของมัน
มีสูตร อยู่ตรงนี้แหละ
อยากเกียกสีใช้ชีวิตก็มุมมัน
เย้เข้าตันดาวโซกันหรอ เกิดอะไรตอนน้องหาคือ กะตุรอยตอนน้อง
สาย ดำ
เนี่ยต้องล็อกไว้นะพี่น้อง เดี๋ยวจะทำการเคาะก่อน นี่ครับเคาะแกนตัวนี้นะ นี่ แกนตัวนี้ครับ เคาะให้หมุนแล้วมันจะมีสลักตรงกลางเนี่ย
370เองได้
นี่ครับสลักนี่
เอออาสายยืดกัน
ให้ดูนะ
เข้าน้ำก่อนเนาะ
บอกแล้วอย่ากินกาแฟ
ที่ชอบโยเอาเชียว
เออเล็กแต่ เคาะอย่างนี้ เคาะเลย
มันบอกเราไม่ฟุ้งมันชีสฟุ้ง
ฟุ้ง
แล้วก็เขาจับ พวกได้เปลี่ยน
รอลื่นหน่อยรอลื่นครับ นี่สเน็กสเน็กรอลื่นนะครับ เคาะไปเลย เคาะไปเลย นี่ครับ แล้วมันจะมีสลักนี่ครับสลักนี้ที่ผมจะบอก สลักเนี่ยนะครับจะมีสลักตัวนี้ เดี๋ยวเราตีให้มันหมุนมาแล้วก็ งัดออกตรงนี้นะครับ นี่หมุนมาเลย มันจะหมุนง่ายนะครับสลักไม่ยาก นี่ครับ นี่ โอ้ยตกไปนี่เลย นี่ครับมันจะเป็นสลักแบบนี้นะครับ สลัก แล้วเราก็เคาะไปเลย หมุน ซ้ายหมุนซ้ายครับ ให้มันหลวม ทีนี้ เราลื่นเราลื่น สอดตัวนี้เลยครับ โยกโยก อ่ะ โยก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  โยกแล้วดึงนะครับ เอ๊ะ หลุดแล้ว นะครับ หลุดมาแล้ว ดึงออกเลย นี่ครับ ดึงออก แล้วจะมี โอลิงหนึ่งตัว งัดออกมาเลยครับ นี่ครับโอลิง ดึงออกมา นี่ โอ้ย ลืมเอานั้นออก จะมีซีลนะครับ งัดซีลออกมา ซีล โอลิงครับ ซีล อีกข้างหนึ่ง นุย นี่ครับ มีเหมือนกันครับฝั่งโน้น นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ